เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มื้อนี้ เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ วันนี้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์สิ มาตี หนาน ที่ปลูกไอ้ ต้นดอกไม้พี่น้อง ตอนนี้ ปลูกต้นดอกไม้ พี่น้องเห็นบ่ สิพรวนดินซะก่อนพี่น้องญาติโยม พรวนดินแล้วก็สิ อันนั้น สิเอาต้นเอาดอกไม้เอาเม็ดดอกไม้มาหว่านมันมันมีอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องญาติโยมอาจมาไกลไว้นี่สิได้ยินบ่ นี่ นี่เป็นไอ้ ไอ้เม็ดดอกไม้ของเฮาพี่น้อง นี่เป็นเม็ดดอกไม้ของเฮา เป็นเม็ดดอกไม้ ของเฮาพี่น้อง เดี๋ยวสิ ขุดพรวนเลยนี่เป็นเป็นเม็ดดอกไม้พี่น้อง สิขุดพรวน พรวนดินซะก่อน จังสิหว่านพี่น้องญาติโยม สั่นมันสิบ่อันนั้น ขุดพรวน ดินมันอันนั้นนี่ดอกช่วง หดน้ำ หดน้ำ โอ้ขี้ตมพี่น้อง ตีนาน ตีนานให้ก่อน ตีนานนั่น พรวนดิน บ่พรวนยันมันบ่เกิด โอ้โห ต้องแข็งด้วยนั่นแหละ จะเป็นขี้ตม เอ้ย ต้องพรวน พรวนดิน อันมันสิอันนั้น บนของมา <laughs> ป้าพี่น้อง รถนี่แข็งเถอะวะ เดี๋ยวหดน้ำใหม่ น้องเลย แข็ง แช่น้ำไว้ กันตะไคร้มาสะ <laughs> น้อง ถึงคัน อันดินง่ายอ่อนบ่มีปัญหา อันน้องใหม่งามๆก่อนพี่น้องญาติโยม โอ้ น้ำน้ำล้น แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำตอนนี้ก่อนพี่น้อง น้ำมันล้น ฮะ เอาดอกไม้มาหว่านบ้าน นี่คือ ดอกไม้ของเฮา พี่น้องเห็นว่า แล้วว่าสิเกิดหรือบ่เกิดเท่านั้นละเรื่องทั้งเรื่องมัน เสียนหรือดอกไม้อะ หว่านไปเลย เกิดบ่เกิดให้มันจุ่มอยู่ได้นี่ละพี่น้อง มันโดนละ โอ้ยให้มันงามครับมันเกิดพี่น้อง มันบ่เกิดก็แล้วไป น้ำมาหดก่อนบ่ หดลงลง หดน้ำมันบาด ผสมกันเลยพี่น้อง มันสิเกิดในเฮาบ่เท่านั้น เรื่องทั้งเรื่องอย่างมันบ่เกิดนั่นล่ะพี่น้อง มันเกิดให้ก็ดี ยังอีกอันนึงพี่น้องต้นไอ้ นี่ละต้นเหลืองๆเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง ต้นเหลือง นี่ ดอกอันเหลืองกับสีหวานลงเบื้องนี้ มันติดกะ มันน้ำกันหล่นนะ มันบ่ติดกันแล้วไป ตัวใดมันสิ ตัวใดมันสิติดนะพี่น้อง มันอยู่น้ำกันเลย เนาะจุ่มตัวนี้ มันเป็นจุ่ม เดียวกัน ติดให้เฮาว่าเท่านั้นแหละ อันนั้นบ่ติดนี่แหละ ติดให้ก็ดีพี่น้อง ถ้าคือท่าล้าน น้ำไหลไปโค้งมันเบิดเลย เล่นขี้ต้มกัน <laughs> เล่นขี้ต้มกันพี่น้อง เล่นต้มเล่นต้ม นะ หาเบื้องบานมันสิติดในห้องวะ พี่น้องเลย เนี่ยมันบ่ติดให้เลยเลย ติดให้ก็ดีพี่น้อง ม่วงกำลังเป็นดอก ม่วงเขาเป็นดอก พี่น้องเลย ม่วงเป็นดอกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ เอาซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวมื้อแลงสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง ภาพบรรยากาศยามตอนแลงตะเวนตกดิน เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่พี่น้องหกโมงพ้อกันใหม่ เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวันเทวรัตน์ช่วงเช้าพี่น้อง นี่ เป็นวันพระพี่น้อง เป็นวันพระ ใหญ่พี่น้องวันนี้ขอชวนเชิญพี่น้องญาติโยม ลืมไปทำบุญตักบาตรเด้อพี่น้อง วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ไปทำบุญ ตักบาตรพี่น้องทุกคนทุกพื้นที่วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เดือน หนึ่งเดือนหนึ่งหรือเดือนสอง เดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศ อยู่รอบๆวัดโสภาราม ตื่นเช้ามานี่เสียง นกพี่น้องมากินหมากไม้หมากโพหมากโพหมากต้นโพต้นไทรพี่น้องมันมากินหมากไม้ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ยามตอนเช้ารอบๆวัดพี่น้อง นี่เป็น ภาพบรรยากาศยามตอนเช้าพี่น้อง นก เอี้ยงนกหยังมันมากิน ใบไม้ใบต้นมะโพพี่น้องโพใส่ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นมะม่วงพี่น้องมะม่วงกำลังออกดอกกำลังสิเป็นดอกอันนี้บักม่วงเขียวเสวยใหญ่พี่น้องปีนี้จับดอกเลย ดอกมัน ปีนี้จับดอกพี่น้องเขียวเสวยใหญ่จับดอกปีนี้ อาจหรือว่าติดหรือบ่ติดนะพี่น้องของพระอาจารย์ก็คือ น้ำนี่เป็นมะม่วงแรกพี่น้อง ซ้อนี่ออกดอกนะ ซ้อนี่ออกดอกสิเป็นสิเป็นดอกนี่พี่น้องมันจะเริ่มเป็นดอก ปีนี้ม่วงหลาย สิเริ่มออกดอกแล้วอันนี้มะเขือพี่น้อง นี่มะเขือ ใครบ่มาเอาเถื่อตัวนี้เป็นต้นมะขามป้อมญาติโยมอ้อปลูกไว้ใหญ่แล้วจักหน่อยก็ได้ กินหมากสันหมากแล้วพี่น้องอันนี้เป็นมะม่วงสามฤดู มันว่าสามฤดูก็ว่าแม่นสามฤดูแบบใดพี่น้องมันเป็นเอ หน่วยหน่วยบ่ใหญ่นะ เป็นดอกไม้ดอกตอกที่พระอาจารย์ปลูกไว้ วัดโสภารามนากุฏนี่กุฏของพระอาจารย์ ตัวนี้ก็สิเป็นมะม่วง พาลั่นพี่น้อง เพิ่งมาปลูก ได้ปีหรือสองปี โอ้ยขอโทษพี่น้องไอ นี่ สิจับดอกแล้วเด้ จับดอกแล้วพี่น้อง เออจับดอกแล้ว ตัวนี้สิสงสัยสิเป็น ม่วงแซง ออกหมากเห็นหมากแล้วบ่ ออกหมากน้ำโยมออกหมากแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ได้กินปีกายนี่ได้กิน ตัวนี้มันบ่ทันได้กินครึ่งใหญ่นี่คันได้ คันได้กินได้สันก็สิได้ กินปีนี้ล่ะพี่น้องกำลังแตกออกดอกอยู่เดี๋ยวขึ้นน้ำเดี๋ยวพระอาจารย์ซื้อปุ๋ยมาใส่ใหม่ เอาปุ๋ยมาเร่งมันเดี๋ยวมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวให้โยมเขาไปซื้อปุ๋ยให้ปุ๋ยใบปุ๋ยดอกปุ๋ยใบปุ๋ยดอกปุ๋ยหมากพี่น้องปุ๋ยผสมกันเลยพี่น้องโยม ว่าเก็บภาพบรรยากาศ แต่อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรด้วยพี่น้องญาติโยม ยามตอนเช้า ประมาณสองสามโมงมื้อนี้ บ่ได้ออกบิณฑบาตเพราะว่าเป็นวันพระ บ่ได้ออกก็เลย มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง คะแม่นเอมีตากล้อง ตอนออกบิณฑบาต พระอาจารย์สิเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเยอะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นมะนาวพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นต้นมะนาวมะนาวพี่น้อง ขึ้นน้ำแล้วใบหล่นน้ำแหน่ขึ้นน้ำต้นดอกกำลังออกดอก เห็นดอกว่าพี่น้องขาวๆกำลังออกดอก ตัวนี้ก็สิเป็นต้นกล้วย เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆเพิ่งเป็นเลยพี่น้องต้น ญาติโยม ต้นนี้เพิ่งเป็น เพิ่งเป็นปีนี้แหละพระอาจารย์เพิ่งเห็นปีนี้หน่วยใหญ่เลย พี่น้องเห็นว่าหน่วยใหญ่ขนาด แม่นหน่วยน้อยๆเด้พี่น้องญาติโยม ลุ่มเลยเพิ่งเป็นเป็นว่าหุ่ง ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้ใครอยาก ญาติโยมมากเอามากินนี่ ตัวนี้มา ให้พี่น้องมาให้ นกที่เริ่มเข้ามาที่ทั้งเทิง ช่วงนี้เป็นหนาช่วงมาให้เป็น อาจารย์แต่งมันเลยออกมา หลายจังหน่อย พวกนกเอี้ยงนกไอ้อีจู้ มันมากินมาให้พี่น้องยามกลางยามกลางเว้น อยู่วัดอยู่ว่าอะไรพอได้ฟังเสียงนกเสียงนกฮ้องมากินมาให้ ต้นนี้บ่แม่นต้นโพเลยพี่น้องต้นไห้ญาติโยม ต้นต้นไห้บ่แม่นต้นโพเป็นต้นไห้พี่ น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามตอนเช้าอ่ะเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง รอบตัวเลย ที่เห็นบ่ แล้วนี่ปั่นจักรยานแข่งกันมาแล้ว ใช้คำปั้น โอ้ริ้วๆเลยบรรยากาศยามตอนแลงพี่น้อง
ขึ้นมาบ้านเขาขึ้นมา
บรรยากาศตอนแลงเฮ้อโซ่รถตกเลย ไปไกลขนาดพี่น้องญาติโยมเลย บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง หลังจากเบิ่ง พระอาจารย์ วัน ดอกไม้แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนแลงตะเว้นพี่น้อง เบิ่งเด็กชายคำปั้นเพิ่น ปั่นจักรยานเล่น
มาแล้วก็มาแล้ว
ขี่กลับไปกลับมานี่แหล้วเพิ่นปั่นจักรยาน
มาอยู่ลูก เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแม่แม่บ้าน
มาแล้วพี่น้อง
อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วบ้านเนาะ
ที่อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อเร็วเร็วเร็ว
ชายกำปั้นมาแล้วโอ้ เอาเอา โอ้
ไปกับปันที่หนึ่งเลย
ไม่กำปั้นที่หนึ่งเลย
ปันที่หน้ามาลูก ที่หน้ามา
ตกแล้วพี่น้อง
ที่หน้ามารถเพจคันนึง
ซ่อมรถล่ะโอ้
กำลังซ่อมสักอย่างนี่ครับ
กำลังซ่อมมาซ่อมรถซ่อมรถเร็วๆซ่อมรถเร็วๆมาซ่อมรถ โอ้ แค่กำปั้นซ่อมรถล่ะ
ซ่อมรถโอ้
ซ่อมรถซ่อมรถ ซ่อมเป็นอยู่อ่ะ
มือไม่ปั้นมือเลย้
โอ โซ่ขึ้นโซ่ย่านวะ
มันเข้าของแก้วกัน
เออ
ทางล่างนี่ใส่ระเบิดทางล่างใส่ทางล่างก่อน
ไปแล้ว
ใส่แล้วทางหลัง
ทางล่างมาใส่
ใช้สองแก้วแล้วปะ
ปั่นไปปั่นมาสู่ตกเลยใส่คำปั่นให้สู่ตกเลย
วายุเสียงยังวะ
เออ
เสียงบักดัง
ดัง ไปเห็นแล้วหลุดหมด
ว่าโซ่เห็นแม่หมอเสื่อมโซ่ไว้บ่ขี้
มันบ่หมาน
ปั้นมือเลยลูก
ไปไปไปได้ไปได้สัตว์ไป ไปได้
โอ้ ทับ
ทำ
ทับข้อกันละเดี๋ยว ทับข้อกันละวัน
ตั้งกันนี้
ทับเด็กชายคำปั้นละบาน
วันไหนที่สอง
อ่า
วันไหนที่สองเหรอพ่อ
อ่า
วันไหนที่สอง
โอ้บรรยากาศตอนแรกตะเวนกำลังสิตกดิน
พ่อ พ่อวันไหนที่สาม เพราะว่ามันมาจากคุณเลย
ซ่อมรถไหมรถเท
เอาขึ้นแล้วรถอ่ะ
ไอ้พ่อ พันไปไหนเหรอพ่อ
มันได้ขึ้นว่ารถ โอ้ทางภูเขาภูเขาพี่น้องบรรยากาศงามขนาดเลยยามตอนแรง เดี๋ยวตั้งมือกัน สิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ ชลประทานตอนตะเวนที่ตกดินเลย
น้ำดอกไม้เป็นแม่ขึ้นไปยังหลวง
ดอกบัวเนาะ ปั่นมาอีกแล้ว สำรวจแล้วปั่นมาอีกแล้วโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังอีกขั้นหนึ่ง อ้าวมาแล้วเนี่ย คลิปนี้เอามาให้มาเบิ่ง นักแข่งนักซิ่งจักรยาน นำทีมโดยเด็กชายคำปั้น บรรยากาศยามตอนแรงๆพี่น้อง
แข้งหัวแข้งหนูมีรถเนี่ย
<laughs>
รถเนี่ยผมมีผมค่อยเดิน
อ่ะไอ้เบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้องญาติโยมอาจสิไล่สาระแน่กับ แบบนึงแน่ให้พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งไปลำเรื่อยๆอยู่นี่ละหนทางเส้นนี้เขาเจ้าเห็นไหม ก็เลยได้เล่นมันมาอีกหรอ ดีทีรีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ชายคำปั้นมาอีกแล้ว นั่นน่ะเอ้ยขาขึ้นห่างอย่างดี นั่นน่ะ
โซ่โต๊ะ
ขาขึ้นห่างอย่างดี
แม่มันหาเส้นใจเหรอ
อันเส้นไส้ล่ะ
ยกโป้ดิ
เอาฝากติดตาม อย่าลืม
อีกน้อย
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
พระอาจารย์ไพวัน
พระอาจารย์ไพวัน
ทีพารัตน์
ทีพารัตน์
เด็กชายกำปั้นพระเอก
เด็กชายคำปั้นพระเอกน้อย
เด็กชายกำปั้นพระเอกน้อย
เอาไหมเด้ออย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
แล้วกดกระดิ่ง
และกดกระดิ่ง
เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่
เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่
คลิปคลิปใหม่
อ๋อคลิปใหม่
อ่าสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ยกโป้ครับ
อ่า เออโอเค